สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มางานดองเนาะงานดองแถวชนบทบ้านนอกเฮานี่แหละเนาะ ก็บ่ทันได้เข้าไปพอดีก็สิเข้าไปข้างในเข้าไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็ซอยดองเพิ่นล่ะพี่น้อง ก็เพิ่นไปเว้าเมื่อคืนนี่เนาะ เว้ากับแม่พลอยไซก็เลยมากับแม่พลอยไซพี่น้องโอเคพี่น้องก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศงานดองแถวชนบทเฮาก็ของกินเขาก็สิล้มงัวหั่นแหละงานผู้ใดก็เนาะส่วนมากแถวบ้านนอกเฮานะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ นี่เด้อเพื่อนก็ เข้าไปหากินลาบงัวก่อนพี่น้อง บางคนก็เขาเจ้าหลั่งลงแล้วเนาะบางคนผู้เฒ่าก็เจ้ามาไว ไผนี่ <laughs> ตะไรชัน แน่หมักงิ้วหมักงิ้วกำลังเป็นหมากน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้มาผู้เมื่อแหละพี่น้องผู้เฒ่าก็เจ้ามาไว้ก็เจ้าก็เมื่อแล้วก็เจ้าหลังเมื่อแล้ว โอ้คือมืดใช่เนาะ ได้เฮือนของเพิ่นก็ได้ อันนี้เฮือนฝ่ายซ้ายเนาะฝ่ายหญิงเป็นเจ้าสาวบ้านอื่นพี่น้องเอ้ย ดืดดืดเนาะตู้ อันนี้สิเป็นบ่อนซอยดองก็เจ้าก็สิจด ผู้ใดซอยเท่าใดก็สิจดจดเนาะพี่น้อง คนซื้อนั่นซื้อนี่ซอยเท่านั้นเท่านี้ก็สิจดไว้ นั่งอยู่ไหนพุ่นติ ทางนี้สิเป็นบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่ครัว นี่นึ่งข้าวเพิ่นก็สิลุกนึ่งตั้งแต่ตีสองตีสามเขาตื่นมาคั่วงัวก็ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อันเป็นกองบ่อนกระเจ้าคั่วงัวเฮ็ดกินตอนเช้า ปะ ส่วนมากก็สิเป็นลาบลาบแล้วก็แกงกระดูกอิหยังประมาณนั้นเนาะพี่น้อง อุ้มลูกผูกเต้านี่แหละพี่น้อง เข้าไปหานั่งกินข้าวก่อน
เอาทางวิสา
เพื่อนเราเขาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ ผู้ได้ผู้พาควันเพิ่นหานั่งนะแม่เฮ้ยนั่งกินในเฮือนเนาะอันใช้ศาสตร์นั่งกินนี่แหละโอ๊บคือมืดแท้เนาะลาบลาบซุปลาบดิบพี่น้องอบแล้วก็มีผักแล้วก็ข้าวกินข้าวแล้วจังสิซอยดองกินข้าวแล้วซอยดองแล้วก็มื้อพี่น้องวันนี้ก็คนกับผู้มาผู้เมื่อเนาะพี่น้องเอ้ยผู้มาผู้เมื่อบางคนก็เมื่อบางคนก็มาอันนั้นสิเป็นพาควันของเพิ่นเขาสิไปพุ่นหรือว่าไพ่มาพี่เนาะเนาะจักสิไปทางไหนบ่ <laughs> อันนี้สิเป็นแม่แม่เจ้าบ่าว <laughs> ตอกแสงเบิ่งมาดังนี้เนาะพี่น้อง
เอาเมียมาเพื่อนเหรอ
เออแห่เคยพูดแล้วเนาะจ้ะ
เอาลองทำว่าหอกเบิดวะ
ค่าดองสามสิบล้านค่าดองลูกชายเพิ่นส่วนมากแถวบ้านเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง
อายุจะปีแล้ว
เอออายุสามปีลูกชายเพิ่นอายุสามปีได้เมียบ้านอื่นพี่น้องค่าดองสามสิบล้านทอกครึ่งหนึ่งก็คือจ่ายสิบห้าล้านงัวสองตัวสองตัวก็คืออันงัวเป็นตัวหนึ่งงัวตายตัวหนึ่งก็คืองัวให้กระเจ้าเอาไปคั่วตัวหนึ่งแล้วก็งัวเป็นเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่งก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็เสียงบนเนี่ยเนาะคนหลาย
เจ๊ขายเครื่องในหมู่บ้าน
ก็ทยอยเมื่อแล้วนะอันนั้นก็ผู้สาวซ้ำน้อยนั่งกินข้าวก็เจ้าบ่ทันได้ผูกแขนเขาผูกแขนแล้วเขาก็สิแห่เคยไปผู้ละบ้านเมียบ้านยังเกาะละว่ากลางวัน
คำสัน
เออบ้านคำสันก็สิแห่เคยไปพุ่นแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นบ่ทันได้ผูกแขนเพิ่นผูกแขนแล้วเพิ่นก็สิแห่เคยไปพุ่นน่ะบ้านเมียเพิ่นพุ่นละอายุสาวปีหนึ่งลูกชายแล้วเฮาก็ใหญ่นี่นะพี่น้อง
ไปมันโทรศัพท์จะที่ตาย
อืม
ธนาคารไทยค่ะโทรศัพท์มันตาย
ลาบสิ้นกินแล้วแล้วก็ค่าแขวพี่น้องเอ้ยเพื่อนเลยพี่น้องได้เฮือนที่มีงานของกินก็ของกินก็ลาบลาบสิ้นงัวปวดแขวพี่น้องมาหาจิ้มแขวลาบสิ้นงัวอบกระดูกงัวก็สิมีเบียร์มาเสิร์ฟแต่ว่าเขาก็บ่ได้กินดอกเนาะกินบ่ได้พี่น้องพาพี่น้องเลาะเมืองหมูเลาะบ้านเมืองกัน โอ้ <laughs> เฮ้โอ้ตุ๊ ปุกกี้ บะปุกกี้แอลออน บะปุกกี้แอลออน ปุกกี้หน้าลาย เฮ้ย เฮ้ย จะเป็นแอลออนเฮ้ย มาหน่อยอันนี้จักมาหน่อย นี่มาบ่พรตัวนี้ จะครบเด็กน้อยเด้อลูกเด้อ กลับมาเฮือนเสียงมิวกี้ติดอ่ะ
เออแล้วเหรอ
กินข้าวกับพี่ช่าง
ลูกข้าวแล้ว ต้มปลา
ต้มหัวปลาพี่น้องชิ้นมันเผ็ดสมกินเบิดละมื้อนะ เหลือแต่หัวกับหางกับ อืมอ้าว บ่ได้อยู่เบิ่งก็เจ้าผูกแขนใช่ไหมน้องเขาเจ้าผูกแขนแล้วก็เจ้าก็สิแห่ไปเฮือนเจ้าสาว บ้านคำสัน ผูกแขนภายซ้ายแล้วก็แห่ไปพุ่นแล้วก็ไปผูกแขนอยู่บน พุ่นแล้วบัดนี้ ผูกแขนอยู่พุ่นนำกันบัดนี้ กินแล้วแล้วก็ซอยดองเขาแล้วก็มา มิวกี้ก็เบิ่งตุ่นกินจะค้ำแล้วมิวกี้นี่ ฮะ
หลายคำแล้ว แปดเก้าคำละ
แปดเก้าคำเลย เอออย่าลืมเอาน้ำให้ลูกกินไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าออกก่อนมื้อนี้ก็สิไปหากัน ไปหาไหว้พระเพิ่นแหละกับบ่าวจอนเนาะ
อืมอืม อืม
โอ้ยเดินทางไกลได้มื้อนี้ไกลแล้วสำหรับมอไซค์เนาะเฮ้ยเจ็ดสิบโล
อืม
วันที่จะไปไปสองคนนี่แหละพี่น้องก็คือก่อนสิไปก็คือแบบเราเคยไปขอพรขอ ตั้งแต่สองพันสิบเอ็ดพู้นเนาะอันนี้ก็ผ่านมาครบรอบสามปีเลยก็สิไปอีกก็บ่ทันได้ไปจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยสิไปพี่น้องเอ้ย พูนอยู่ บ่อนครัวเซพู้นแหละพี่น้องครัวเซบังไฟพู้นประมาณเจ็ดสิบโลหรือเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองโลก็บ่ฮู้เนาะ ก็ไกลได้สำหรับมอไซค์ขับไปเพื่อสิฮอดก็พักรถไปนำหั้นแหละ แต่ว่า ก็คืออยากไปก็คือเคยว่าแหละตะกี้สามปีที่แล้วเคยไปขอพรไว้แล้วก็ เขาบอกว่า ขอหยังก็ตามที่เราไปขอตามวัดต่างๆได้หรือบ่ได้ถ้าเฮิงเกินไปก็คือให้ไปแก้เนาะ ถ้าเราปล่อยไว้เฮิงแล้วมันก็สิบ่ดีต่อตัวเราเองเนาะ ถ้าหลายปีผ่านไปเราได้สิ่งที่ขอหรือบ่ได้สิ่งที่ขอก็ต้องได้ไปแก้ ไปแก้แล้วก็ไหว้พระขอพรใหม่นะประมาณนี้ โอเคพี่น้องพาเบิ่งงานดองกะ บ่ได้คักบ่ได้เนาะเพราะว่าเราไปแล้วเราก็นั่งกินข้าวแล้วก็ออกมาพี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็มีแต่ลาบงัวค่อยเว้าหั้นแหละพี่น้องไปแล้วครับ สบายดีพี่น้อง เมื่อกี้ก็บ่สนใจเลยนั่งเบิ่งตุ่นคำบ่ว่าคำบ่ให้เพิ่นนั่งเบิ่งแล้วเพิ่นสิวนเด้สิวนนี่ไปวนเครื่องหั่นแล้วก็วนออกไปลิ้นน้ำอยู่พู้น ก็เลยต้องให้เพิ่นนั่งเบิ่งว่าอะไรอย่าห่างไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีพี่น้อง